ถ้าจะกล่าวถึงสมภารพรหมนี่ ต้องย้อนไปถึงปี หนึ่งเก้า เราเรียกกันว่ารุ่นพายกระซิบ ปีหนึ่งเก้า คือพ่อท่านหนูจันทร์ เป็นผู้อธิษฐานจิตคือเป็นที่เล่าขานโยมในละแวกนี้เคารพศรัทธา
สมภารพรหมนี่แกเป็น อ่าเป็นพระที่ว่าเป็นคนบุกเบิกสร้างวัดมัชฌิมภูมิแห่งนี้วัดเกาะบ้านของเรานี่ครับ แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของชาวบ้านที่อยู่แถวนี้แล้วก็ชาวบ้านที่ว่าได้ได้ได้พบเจอกับ กับความความศักดิ์สิทธิ์ของท่านแล้วก็ได้ไปเหล่าค้านต่อกันไปอีกครับ
เกิดปาฏิหาริย์มากมายคนแถวนี้กับหลายผมฟังผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าบังเอิญว่า อ่านทอดกฐินกับในคืนวันที่สิบสี่นี้ผมว่า ผมบนแหล่ที่ว่า อย่าให้ฝนตกในค่ำคืนมีงานครับสุดท้ายกลางวันนี้ฝนตกจังอู้จังงั้น แต่ว่าพอกลางคืนนี้ไม่ฝนไม่ตกเลยครับเหลือเชื่อจริง
วัดมัชฌิมภูมิ เป็นวัดมหานิกาย ตั้งอยู่ที่บ้านบางพุทราในท้องที่ตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นวัดขนาดกลาง ปัจจุบันมีเนื้อที่ สิบสาม ไร่สามงาน แปดสิบเก้า ตารางวา สร้างมาตั้งแต่ครั้งเริ่มตั้งเมืองนครศรีธรรมราช และร้างไปกว่า หกร้อย ปี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่เดิม วัดนี้ชื่อว่าวัดกำแพงโคก ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดเกาะหัวบ้าน เล่ากันมาว่า เหตุที่ได้ชื่อเช่นนี้ก็เพราะตั้งอยู่ริมกำแพงชั้นนอกของเมืองนครศรีธรรมราช กำแพงเมืองชั้นนอกของเมืองนครศรีธรรมราชแต่เดิมทีเคยมีอยู่สี่มุมเมือง ได้แก่กำแพงถมอยู่ทางด้านทิศเหนือบริเวณบ้านเกาะในปัจจุบัน กำแพงสูงอยู่ด้านทิศใต้คือบริเวณบ้านแคสูงหรือท่าเรือปัจจุบัน กำแพงเสาอยู่ด้านทิศตะวันตก และ ที่นี่กำแพงโคกอยู่ด้านทิศตะวันออกในตำบลท่าไร่ปัจจุบัน ครั้นต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อย กำแพงทั้งสี่มุมเมือง ได้ลดความสำคัญลง เนื่องจากได้สร้างกำแพงใหม่ไว้ที่หาดทรายแก้ว ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช จึงทำให้กำแพงเก่าทั้งสี่มุมเมืองนี้ ลดความสำคัญลง ขาดผู้เอาใจใส่ดูแล ในที่สุดก็เสื่อมโทรมลงตามกาลเวลา มีผู้คนบุกรุกเพื่อเอาอิฐกำแพงไปใช้ประโยชน์ บ้านกำแพงโคก ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมีกำแพงเมือง ต่อมาจึงได้มีคณะพุทธบริษัททำการหักร้างถางพงขึ้นมาใหม่ และสร้างวัดขึ้น เรียกว่า วัดกำแพงโคก ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็น วัดมัชฌิมภูมิ แต่ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังเรียกว่าวัดเกาะหัวบ้าน ตามสภาพภูมิประเทศของท้องถิ่นในปัจจุบัน โบราณวัตถุอันเป็นสิ่งก่อสร้างสำคัญในวัดนี้คือรูปปั้นสมภารพรหม เล่าลือกันว่า มีอภินิหารแก่ผู้ที่เคารพนับถือในละแวกนี้ และมีชื่อสะพัดไปทั่ว ศรัทธาจากสาธุชนทั้งใกล้และไกล ที่เลื่อมใส จึงปักธงหมุดหมายเดินทางมาที่นี่ ร่วมชื่นชมบารมีสมภารพรหม มีโอกาสก็จะจับจองไว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลตามความเชื่อความศรัทธาและประสบการณ์ของตนที่ได้รับ
ถ้าจะกล่าวถึงสมภารพรหมนี่ ต้องย้อนไปถึงปีหนึ่งเก้า เราเรียกกันว่ารุ่นพายกระซิบ ปีหนึ่งเก้า คือพ่อท่านหนูจันทร์ เป็นผู้อธิษฐานจิตคือเป็นที่เล่าขานโยมในละแวกนี้เคารพศรัทธา นะท่านเป็นผู้ที่ทรง อิทธิพลในเรื่องของ ในเรื่องของความเมตตา ในเรื่องของความ สิ่งลี้ลับต่างๆ ตั้งแต่อาตมามาอยู่นี่ก็ส่วนมากแล้ว เขาไม่ได้มาหาอาตมาเขามาหาสมภาร มาหาสมภารพรหมมากราบสมภารพรหม อันนี้ฉันเองก็ ไม่ทราบประวัติ คือไม่ทราบประวัติอย่างแท้จริงว่าสมภารพรหมนี้เป็นใครอะไรแต่ไหนมาแต่ไหนมีแต่คนเขาเล่าต่อๆมาว่าสมภารพรหมนี่คือสุดยอด แห่งพระ ในละแวกนี้ก็คือญาติโยมให้ความเคารพศรัทธาสมภารพรหมมาก ตราบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังให้ความเคารพศรัทธาในสมภารพรหม นี่นี่คือเป็นที่มาย่อๆของสมภารพรหมก่อนแต่ถ้าเกิดโยมอยากจะทราบมากกว่านั้นเนี่ย ชาวบ้านในละแวกนี้ คือในละแวกเฉพาะชาวบ้านเกาะบ้านในทราบประวัติของสมภารพรหมเป็นอย่างมาก ตลอดถึงญาติโยมที่อยู่ไกลๆก็เช่นเดียวกันเช่นเดียวกันที่เขามา เข้ามาวัดเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักวัด เขารู้จักสมภารพรหม เขารู้จักสมภารพรหมเขาก็ตั้ง จี พี อาร์ เอส กันมานะมาไกลๆทั้งนั้น มาหาสมภารพรหมมากราบไหว้สมภารพรหมมิฉะนั้น โยมเนี่ยจึงรู้จักวัดนี้เพราะสมภารพรหม นะรู้จักวัด ไม่ว่าจะเป็นวัดกำแพงโคกก็ดีวัดเกาะหัวบ้านก็ดีวัดมัชฌิมภูมิก็ดีล้วนแล้วเนี่ยสมภารพรหมเป็นผู้ชักนำเข้ามา มิฉะนั้นนี่ก็คือให้ข้อมูลคร่าวๆโยมไว้ ประโยมได้ไปศึกษาค้นคว้าได้ต่อ
ครับทีนี้ถือว่าก็เรานี่ครบหมด ไม่ถึงว่าถ้าว่า ทางของสงฆ์นี่คือเจ้าวัดไอ้นั่นคือเต็มรูปแบบเลยเกิด แล้วก็ทางการวาสนี่หมายถึงว่าเนี่ยก็เรื่องมวลชนกันเนี่ยจุด กล้องปักปวกตีม่านทั้งหมดนะครับคนบริเวณวัดนี่ไม่เป็นคือเป็นเจ้าภาพที่ ที่ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมานี่ทำได้อย่างสุดยอดมาก นะครับคือดีใจเลยว่าเราไม่ต้องไป คือจุดบกพร่องมันจะน้อย แต่ว่าจุดบกพร่องที่เกิดอาจจะ เราคอยแก้ไขไปต่อไปแล้วแต่ว่าถือว่า ภาพรวมส่วนใหญ่เลยผมถือว่าการต้อนรับและก็ การลงตัวของจัดงานครั้งนี้ผมถือว่า รับรื่นและก็ค่อนข้างที่ว่าเห็นเห็นชาวบ้านที่เข้ามาไม่ว่าคนในพื้นที่เจ้าป่าเองและก็แขกที่เข้าก้าวมา รวมในการทำบุญครั้งนี้ผมถือว่ารอยยิ้มและก็ความภาคภูมิใจและมาเห็นวัด ของเจ้าวาดไปในปีนี้อย่างปีที่สามนะครับคือพลิกโฉมแล้วก็มีการพัฒนาที่ว่าก้าวกระโดดผมถึงไปนั้นครับผม
ได้รู้ว่าสมภารพรหมนี่แกเป็นเป็นพระที่ว่าเป็นคนบุกเบิกสร้างวัดมัชฌิมภูมิแห่งนี้วัดเกาะบ้านของเรานี่ครับแล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยว จิตใจของชาวบ้านที่อยู่แถวนี้แล้วก็ชาวบ้านที่ว่าได้ได้ได้พบเจอกับ กับความความศักดิ์สิทธิ์ของฐานแล้วก็ได้ไปเหล่าข้านต่อกันไปอีกครับ ทีนี้ผมก็เลย ได้มีโอกาสได้เข้ามาดูแลพอแล้วก็เข้ามา เจอพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าวัดคือท่านมหาท่านมหา พระอาจารย์มหาธงชัย นะครับโอภาโซทีนี้แกก็ได้ผมก็ได้คุกคีกับท่านอยู่เรื่อยครับทีนี้ก็ได้คุยกันว่าเออเราจะมาพัฒนาวัดกันแบบไหนเพื่อให้วัดเนียนได้สมบูรณ์แบบตาม ตามหลักการของทางองค์องค์สมทางทาง ที่วัดตั้งเอาไว้ครับแผนงานนะครับ ก็เลยมานั่งวางแผนกันว่าเพื่อที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จตามที่ใจท่านเจ้าวัดได้วางเอาไว้ก็เลยได้มามามาคุยและมาพูดกันแล้วก็วางแผนกันครับผมก็เลยเอาเวลาส่วนที่ผมมาดูแลพอนี่ครับก็ได้เข้ามาช่วยท่านอาจารย์ด้วยแล้วก็ ผมก็เคารพ รักก็อาจารย์ด้วยเพราะว่าอันหนึ่งมาจากว่าผมเชื่อในในในพรหมวิหารสี่ของท่านเพราะว่าท่านนะมีเมตตามากนะครับมีเมตตามากแม้กระทั่งสัตว์ซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ว่าจะเป็นม้าหรือเป็นแมวครับตอนนี้ในวัดเรานะครับ มีหลายๆคนพูดว่าหมาหรือแมวที่อยู่ในวัดอาจารย์เอามาเลี้ยงแต่ไม่ใช่นะครับจริงๆก็คือหมายถึงว่ามีคนมาปล่อยแล้วก็ สัตว์เดรัจฉานเนี่ยก็เขารู้ว่าคนไหนมีเมตตาเขาก็จะเดินเข้ามาหาฐาน แล้วท่านก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการที่จะไปซื้อไปซื้ออาหารเพื่อมันจะมาเลี้ยงสัตว์พวกนี้ครับทีนี้ก็เลยนั่นนะครับพอผมผมผมเห็น พรหมวิหารสี่ของฐานผมก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าอ่าผมโอเคผมมันอยากอยากจะเดินขายฐานก็เลยโอเคมาเดินเดินเคียงกันครับมาเดินเคียงกัน ทีนี้เพราะมัน <coughs> จริงๆแล้วผมปฏิบัติธรรมอยู่แล้ว ปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดถาซุ่งครับ หลวงปู่ฤาษีแดงดำแล้วก็หลวงปู่ปานเป็นที่ยึดเหนี่ยวในจิตใจผมอยู่แล้วครับ ผมก็คิดว่าในความความรู้สึกของผมเองนะครับคิดว่าฐานองค์สมภารพรหมนี่ครับ น่าจะอยู่ ชั้นเดียวกับองค์หลวงปู่ฤาษีแดงดำหรือว่าหลวงปู่ปานไม่องค์ใดก็องค์หนึ่งครับ ทีนี้ก็เลยกลายเป็นว่าได้ชักนำกันมาเผื่อที่จะให้ผมเข้ามาช่วย ในการ ลงแรงลงใจลงเงินเพื่อที่จะช่วยสร้างวัดนี้ให้ให้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับนะเรื่องมันก็มีเหตุอยู่แค่นี้ครับที่ว่าที่ผมได้เข้ามาช่วยวัดนะครับ
ซึ่งฐานเนี่ยมีจิตศรัทธาแรงกายจริงเรื่องราวของ ศาสนาทนุบำรุงกับผมแล้วบังเอิญบิสมพรมาทนุบำรุงกับวัดบ้านวัวเกาะ เป็นวัดที่ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาและซึ่งโดยเฉพาะเจ้าวัดองค์เดิมองค์เก่าก็คือสมภารพรหมเป็นพระที่ว่าปฏิบัติธรรมจริงๆในเรื่องของ อยู่ในศีลในธรรมจริงๆแล้วก็เกิดปาฏิหาริย์มากมายคนแถวนี้กับหลายผมฟังผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อแต่ว่าบังเอิญว่า อ่านทอดกฐินกับในคืนวันที่สิบสี่นี้ผมว่า ผมบนแหล่ที่ว่า อย่าให้ฝนตกในค่ำคืนมีงานครับสุดท้ายกลางวันนี้ฝนตกจังอู้จังงั้น แต่ว่าพอกลางคืนนี้ไม่ฝนไม่ตกเลยครับ เลือเชื่อจริงผมต้องจุดธูปแก้มือ <laughs> แล้วก็ คนแถวนี้มาหลาผมฟังว่าน้องเคยเล็กเออ สมภารผมนี่สักจริงๆเพราะว่าตอนนั้นก็ได้แคว้นเรียนรุนแรงนะครับแล้วก็ประสบอุบัติเหตุแต่ว่าสองคนผัวเมียรอดโดยปาฏิหาริย์กิเลสไม่เป็นไอ้ตะคิด
อดีตเจ้าอาวาสวัดเท่าที่สืบค้นประวัติได้ ได้แก่พระปลัดจุนติตตสโรในปี สองพันห้าร้อยสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด พระม่นท้าวรัตโมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า พระเด็ดชิตตาเปโมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบแปด พระครูพัฒนกิจโกศล พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พระอธิการบริวัตรฐานวีโร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และในการปัจจุบัน พระมหาธงชัยโอภาโส เป็นเจ้าวาด พระมหาธงชัยโอภาโสเจ้าอาวาสในปัจจุบัน ได้ร่วมกับเครือข่ายกัลยาณมิตรศิษยานุศิษย์พุทธบริษัทใกล้ไกล ร่วมใจศรัทธาพัฒนาวัดทั้งศาสนบุคคลศาสนวัตถุศาสนสถาน ศาสนธรรมศาสนประเพณีให้วัดมัชฌิมภูมิในวันนี้มีการพัฒนาในทุกด้านที่จะเป็นก้าวย่างสำคัญ ให้เกิดความศรัทธามุ่งมั่นทำความดีแล้ว การพัฒนาวัดวาอารามถือได้ว่าเป็นการสืบสานอายุพระพุทธศาสนาเหล่าผู้มีจิตศรัทธา ศิษย์สมภารพรหม มีส่วนร่วมด้วยช่วยกันพัฒนาวัดสำคัญแห่งนี้ ให้อยู่คู่บ้านคู่เมือง คู่นครศรีธรรมราชเมืองพระ และ คู่พระพุทธศาสนาสืบต่อไป
พุทธศาสนิกของท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ผู้ขวนขวายมาประชุมกันณวัดมัชฌิมภูมิแห่งนี้ เพราะว่าคำว่าทอดเนี่ยที่อาตมาบอกว่ากิริยาแปด คำว่าทอดในที่นี้ไม่ได้หมาย
โยมพุทธบริษัทวัดมัชฌิมภูมิ ซึ่งนำโดยคุณโยมสมพรสารตัน พร้อมด้วยญาติมิตรสนิทหาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวาย เป็นตามพระบรมพุทธานุญาต ฉันก็นำไว้ว่า